สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในช่วงอัปเดตข่าวสารเกมมือถือใหม่นั่นเองนะผู้ชมเป็นเกมมือถือที่หลายๆคนถามกันมาเรื่อยๆเลยนะครับในส่วนของตัว Valorant เวอร์ชัน Mobile หรือว่าเวอร์ชันมือถือนั่นเองนะผู้ชมเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารจากทางผู้พัฒนากันนั่นเองเนาะก็คือก่อนหน้านี้ทางผู้พัฒนาเขาจะพูดถึงโปรเจกต์การพัฒนา Valorant ในปี 2023 นะครับ ส่วนใหญ่ประเด็น 99% จะพูดถึงในส่วนของ Valorant เวอร์ชัน PC มากกว่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้เวอร์ชัน PC ได้กระแสตอบรับเป็นอย่างดี มีในส่วนของคอนเทนต์ใหม่ๆอัปเดต แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหรืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็แฟนๆให้การยอมรับเป็นอย่างดีเนาะ มาถึงในส่วนของเวอร์ชันมือถือนะครับ คือณตอนนี้ทางผู้อำนวยการการผลิต Valorant นะครับเขาบอกว่าในเวอร์ชันมือถือนะครับใช้เวลาในการพัฒนามากกว่าปกตินะครับผมตอนนี้เขากำลังโฟกัสในเวอร์ชันมือถือหรืออะไรทำนองนี้อยู่นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนรอกันหน่อยนะครับอาจจะยังไม่มีรายละเอียดการอัปเดตที่เป็นรายละเอียดตัวเกมออกมานะครับผมในส่วนของ footage ต่างๆ หรืออะไรแบบนี้นะครับตรงนี้ต้องรอกันอีกนิดนึงนะท่านผู้ชมครับเอาง่ายๆแบบสรุปสั้นๆก็คือ coming soon นะครับเหมือน Kite Street อะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็ต้องรอกันอย่างเดียวเลยเนาะอันนี้ก็น่าจะมีข่าวสารอัปเดตประมาณนี้นะครับเพราะว่ารายละเอียดอื่นๆทางผู้พัฒนาเขาไม่ได้ระบุอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเลยนะครับว่า มีในส่วนของตัว Valorant จะเปิดให้บริการตอนไหนนะในเวอร์ชันมือถือนะยังไม่ได้ระบุแบบนั้นเลยนะครับอันนี้ก็รอกันอย่างเดียวนะผมว่าอย่างเร็วนะหรือว่าอย่างช้านะปลายปี 2023 น่าจะได้เห็นตัว demo ที่เปิดให้ test กันจริงแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็ยังมี demo ของทางฝั่งจีนที่แบบหลุดออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเกมจริงๆหรือเปล่าเนาะในส่วนของตัว Valorant Mobile นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับมาสั้นๆเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวถ้ายังไงมีข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับ Valorant Mobile ผมจะมาทำคลิปแนะนำเช่นเคยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ